สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระพุธที่จะทำการโคจรยกย้าย ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ ดาวพระพุธโคจรโยกย้ายในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะเข้มแข็งนะ ต้องบอกกันตามตรง เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะอ่อนแรงอ่อนกำลังเลยทีเดียวค่ะ แต่การที่ดาวพระพุธโคจรยกย้ายในครั้งนี้ก็มีลัคนาราศีที่ได้รับอิทธิพลบวกอย่างมาก จะส่งผลในด้านการเงินการทองและส่งผลให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจังหวะที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีพิจิก นั่นก็คือออกจากเรือนมรณะของดวงชะตา เข้าสู่ราศีธนู นั่นก็คือโคจรมาอยู่ที่เรือนสุภะของดวงชะตา จังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ปลอดโปร่งโล่งใจมากๆ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษเลยก็ว่าได้ เพราะอะไร เพราะก่อนหน้านี้ดาวพระพุธสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา การติดต่อการเจรจาการประสานงานมีเกณฑ์ติดขัดค่ะ เรื่องของเอกสารสัญญงสัญญามันก็ไม่ราบรื่นไม่เรียบร้อย มีเกณฑ์ที่จะถูกยกเลิกสัญญา มีเกณฑ์ที่จะทำงานเอกสารผิดพลาด connection การประสานงานต่างๆ ก็ไม่เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ แต่ในจังหวะที่ดาวพระพุธได้ย้ายมาอยู่ที่ราศีธนู มาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษได้รับกับความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น แม้ว่าดาวพระพุธจะเป็นประเกษตรอย่างที่สมัยบอกไป แต่ก็ดีกว่าการที่ดาวพระพุธนั้นอยู่ในเรือนมรณะอย่างที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นระยะนี้ปากคำพูดวาจาของคุณมีอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมาก ปากคำพูดมีส่วนสำคัญต่อการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมากนะคะ จะพูดอะไรคิดก่อนพูด ใช้คำพูดให้ดีนะคะ จะทำอะไรจะดำเนินเอกสารจะเซ็นสัญญาอะไร อ่านรายละเอียดให้ดีให้ถี่ถ้วนนะ มันจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้น แต่มันก็มีมุมที่เสียหายได้เช่นกันถ้าคุณไม่ละเอียด เพราะว่าดาวพระพุธเป็นปรเกษตรนะคะ ตอนนี้เนี่ยดาวพระพุธมาอยู่ในจุดสุภะ สุภะหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สุภะหมายถึงความดีงาม สุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ทางไกล สุภะหมายถึงความสำเร็จ ความมุ่งมั่น เป้าหมาย พอดาวพระพุธมาอยู่ในจุดนี้เนี่ย แล้วก็ทำมุมตรีโกณด้วยเนี่ย ย่อมส่งผลดีต่อดวงชะตาเป็นอย่างมาก ชาวลัคนาราศีเมษจะมีความก้าวหน้าในดวงชะตานะคะ หนึ่งเลยเรื่องของการติดต่อการประสานงานจะราบรื่น เรื่องของเอกสารสัญญงสัญญาจะมีเกณฑ์สำเร็จ อะไรที่เคยติดขัดก่อนหน้านี้ อะไรที่มันไม่ราบรื่นก่อนหน้านี้ คุณก็จะเคลียร์ได้ในช่วงนี้ คุณก็จะแก้ปัญหาได้นะคะ จะมีเพื่อนที่ดี มี connection ที่ดีเข้ามา มีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามา เพราะดาวพระพุธเป็นดาวสหัชชะ รวมไปถึงการซื้อมาขายไป การติดต่อการประสานงานนะคะ การนำเข้าส่งออกจะราบรื่นและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของร้านค้า ใครที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้างานก็ได้นะ จะมีเกณฑ์ดีเข้ามานะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู โอกาสที่คุณจะเติบโตในหน้าที่การงานก็มีมากขึ้นไปอีกนะคะ คนที่ทำธุรกิจอาจจะได้ขยับขยาย หรือถ้าไม่ได้ขยับขยายการค้าคล่องตัวมาก เงินผลประโยชน์กำไรเห็นได้ชัด คนที่เป็นพนักงานประจำก็จะมีเกณฑ์ได้เงินเดือนเพิ่มมากขึ้น ได้ขยับขยาย ได้เติบโตนะ ชีวิตมีความเติบโตมากขึ้นในหน้าที่การงานนะคะ และดาวพระพุธเป็นดาวอริ อริหมายถึงอุปสรรค อริหมายถึงปัญหา อริหมายถึงการแข่งขันการต่อสู้นะคะ บางครั้งอริก็จะหมายถึงสิ่งที่คุณไม่ถนัดการบุกเบิกสิ่งใหม่ความเหนื่อยล้าก็ได้ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษตั้งใจเถอะ ในช่วงนี้คุณต้องยิ่งขยัน ยิ่งขยัน ยิ่งทำอะไรที่คุณไม่ถนัด ยิ่งมีการพัฒนา มีการปรับปรุง มีการต่อยอด คุณก็ยิ่งมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ เพราะดาวมาอยู่ในจุดสุภะแล้วอ่ะ คือมันเป็นจังหวะที่ดีอ่ะ ลงตัวนะ แม้ว่าดาวพระพุธจะเป็นประเกษตร อาจจะมีบางครั้งที่คุณอาจจะเจอคนที่พูดจาไม่รู้ความ ไม่รู้กาลเทศะ พูดไม่เป็นคำพูด เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้ว คุณก็อย่าไปเชื่อนะคะ เวลามีใครมาสัญญิงสัญญาอะไร อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อ ให้ฟังหูไว้หู เขารับปากอะไรกับคุณแล้วโดยไม่รับปากโดยไม่มีหลักฐาน อันนี้ก็คืออย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อ นะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆ ขอให้ฟังดูก่อน ขอให้รอดูก่อนเป็นอย่างนี้นะคะ พอคุณไปคาดหวังมากกับคำพูดของใครบางคน พอมันผิดหวังขึ้นมาก็เจ็บเหมือนกันนะ แล้วก็เจ็บหนักด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ เพราะว่าเป็นคนจริงจังนั่นเองนะคะ ดาวพระพุธที่มาสถิตอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ใครที่เป็นลูกน้องเป็นบริวารนะคะ เป็นพนักงานประจำอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะมอบโอกาสดีๆให้กับคุณ สนับสนุน support นะคะ ยื่นโปรเจกต์ ยื่นมือมาช่วยเหลือให้คำแนะนำให้การช่วยเหลือนะ ลักษณะนี้นั่นเอง ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมของผู้หลักผู้ใหญ่เสื้อผ้าของคนที่มีอายุนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งอุปกรณ์อะไรก็ตามที่ผู้สูงวัยต้องใช้ มีเกณฑ์สำเร็จมากๆเลยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ถือว่าในจังหวะนี้เนี่ยดาวโคจรมาแบบนี้เกื้อกูลดวงชะตาดีมาก ก่อนหน้านี้ดาวพระพุธอยู่ในจุดมรณะ โอ้โห พูดอะไรก็ผิด พูดอะไรก็มีเกณฑ์เกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง หรือคนอื่นไม่ชอบเวลาคุณพูดนะคะ พอคุณพูดไปแล้วสร้างศัตรู พอคุณพูดไปเจรจาไปแล้วมันไม่ราบรื่นติดขัด เหนื่อยที่จะพูดลักษณะเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยมากนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา แต่ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนไปจนถึง เจ็ด ธันวาคม ปัญหาเหล่านี้ก็จะเบาบางลงไป ชาวลัคนาราศีเมษก็จะคล่องตัวไหลลื่นในเรื่องของคำพูดคำจา ปากพารวย ปากนำโชคนำลาภนะคะ อย่าลืมว่าปากและคำพูดคำจามีส่วนสำคัญต่อการดำเนินชีวิตนะ เพราะฉะนั้นคิดก่อนพูดให้มากนะคะ วิเคราะห์พิจารณาต่างๆให้ดีนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระพุธที่จะทำการโคจรยกย้าย ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ ดาวพระพุธโคจรโยกย้ายในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะเข้มแข็งนะ ต้องบอกกันตามตรง เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะอ่อนแรงอ่อนกำลังเลยทีเดียวค่ะ แต่การที่ดาวพระพุธโคจรยกย้ายในครั้งนี้ก็มีลัคนาราศีที่ได้รับอิทธิพลบวกอย่างมาก จะส่งผลในด้านการเงินการทองและส่งผลให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกพฤษภาคมจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของคุณนะคะในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงที่ดาวพระพุธดวงนี้ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีธนูค่ะนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาก่อนหน้านี้ดาวพระพุธสถิตอยู่ในราศีพิจิกสถิตอยู่ในเรือนปัตตนินะแต่ครั้งนี้มาสถิตอยู่ที่ราศีธนูมาอยู่ในเรือนมรณะก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะต้องระมัดระวังทั้งเรื่องของการพูดการเจรจาทั้งเรื่องของเอกสารสัญญงสัญญาทั้งเรื่องของการรับปากแล้วก็เรื่องของการเงินการทองโอ้โหเป็นจังหวะที่คุณจะต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากกว่าเดิมเป็นสองเท่าสามเท่าเลยนะสมัยขอเตือนกันแบบนี้เพราะดาวพระพุธที่มาอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยเขาได้ตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะเข้มแข็งด้วยเป็นปรเกษตรอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะจังหวะที่ดาวพระพุธเป็นปรเกษตรในเรือนมรณะเนี่ย ช่วงนี้ถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องคิดต้องตัดสินใจอะไรคิดให้เยอะ คิดให้นานกว่าเดิมค่ะ สมมุติว่าคุณเป็นคนที่คิดปุ๊บทำปั๊บคิดเร็วทำเร็วคุณก็ต้องชะลอแล้วนะคะคุณต้องชะลอและเอ๊ะเราต้องคิดก่อนหน้าสักวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยจะซื้อของจะซื้ออะไรคุณก็ต้องคิดก่อนใช้จะคุยอะไรสำคัญสำคัญก็ต้องคิดก่อนพูดนะ นะชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ใช่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรได้ง่ายๆแล้วที่สำคัญอย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ความเสียหายมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะต้องใจเย็นๆดาวพระพุธเป็นดาวปุตตะปุตตะหมายถึงความคิดหมายถึงไอเดียหมายถึงการลงทุนหมายถึงบุตรบริวารช่วงนี้จะมีเกณฑ์หนักอกหนักใจเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่าหนักอกหนักใจเกี่ยวกับบุตรบริวารหรือลูกน้องแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหา จากการสื่อสารเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆเลย ดาวพระพุธเป็นดาวของปาก บางทีคุณพูดอะไรกับลูกน้อง คุณจะติเขา คุณจะว่าเขา กลับกลายเป็นว่าลูกน้องอาจจะไม่พอใจ ไม่ได้หมายความว่าให้คุณกลัวลูกน้องไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่คนเราอ่ะไม่ได้แสดงแค่พระเดชนะคะ เราก็ต้องแสดงออกทั้งด้านของพระคุณด้วย พูดกันดีๆ คุยกันดีๆ เจรจากันดีๆ ก็จะมีทางออกที่ดี ไม่ใช่พูดกันด้วยอารมณ์ ไม่ว่าคุณจะเจรจาหรือไกล่เกลี่ยอะไรก็ตามอย่าใช้อารมณ์นะ ในจังหวะที่ดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนมรณะ มันเป็นไปได้ที่จะมีคดีความ แล้วก็มีเรื่องของผลประโยชน์ มีเรื่องของการเงินการทอง มีเรื่องของเอ่อการแบ่งนะคะ แบ่งสรรปันส่วน เธอได้มากฉันได้น้อย เอ๊ะ ทำไมมันไม่ลงตัวกัน ฉันได้มากเธอได้น้อย อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามานะคะ แล้วคุณไม่พอใจในผลประโยชน์ หรือว่า เอ่อ คนที่คุณแบ่งผลประโยชน์ด้วยเขาไม่พอใจอะไรลักษณะเนี้ย ประเด็นแนวๆเนี้ยค่ะ จะมีเข้ามาเรื่องของการเงินการตรวจสอบบัญชีเรื่องของตัวเลข โอ้โห มันจะมีเข้ามา จังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นค่อนข้างเครียดนะ เกี่ยวกับการเงินการทองผลประโยชน์ เรื่องของการคุยกันเจรจา เอ๊ะ จะหาทางออกยังไงดีนะคะ ดาวพระพุธเป็นปรเกษตรในเรือนมรณะ คุณจะต้องรอบคอบให้มาก ไม่เหมาะเลยนะ ที่จะให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้ ไม่เหมาะเลยนะที่คุณ จะทำสัญญาอะไรในช่วงนี้ ถ้าเป็นสัญญาสำคัญนะคะ ถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงก่อนนะ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ อ่านรายละเอียดให้ถี่ถ้วน อ่านแล้วอ่านอีกให้คนอื่นช่วยอ่านให้คนอื่นช่วยวิเคราะห์ มันมีจุดดีจุดด้อยยังไง ถ้าคุณคิดเองแล้วกลัวว่าไม่รอบคอบก็ให้คนอื่นช่วยคิดช่วยพิจารณานะคะ พยายามทำทุกทางให้มีความรอบคอบให้มากที่สุด ว่าอย่างนั้นเถอะนะ ดาวพระพุธเป็นดาวปุตตะนะคะ ช่วงนี้ลูกน้องบริวารอาจจะแข็งข้อกับคุณนะ ไม่ฟังคำสั่งสอนของคุณ ไม่เชื่อคำพูดคุณ ไม่ทำงาน ไม่ทำตามที่คุณสั่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณมีลูกมีหลานลูกหลานดื้อนะคะ ว่านอนสอนยาก เป็นช่วงจังหวะที่จะมีปัญหากับลูกหลานบริวารด้วยนะคะ หงุดหงิดใจ เอ๊ะ ทำไมเลี้ยงยาก ทำไมสอนยาก เอ๊ะ ทำไมทำให้พ่อแม่ไม่พอใจ หรือว่าไม่ทำตามที่บอก ไม่ทำตามที่ตกลงกัน หรือถ้าใคร นะคะ ที่ไม่ได้มีลูกหลาน แต่ว่ามีลูกน้อง มีบริวาร ลูกน้องบริวารแข็งข้อนะคะ หรือมีปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเงินหรือบัญชี ระมัดระวังโดนโกงนะ การถูกหลอกถูกโกงนะคะ ลูกน้องคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย อย่าไว้ใจนะ อย่าเป็น เป็นช่วงที่ไม่ควรไว้ใจอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปจับผิดนะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภฟังคลิปนี้แล้วก็ใช้วิจารณญาณ วิจารณญาณด้วย ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปคอยจ้องจับผิดเขา เพียงแต่ว่าช่วงนี้ไว้ใจใครค่อนข้างยาก ถ้าตรวจสอบได้ก็ให้ตรวจสอบในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะในช่วงนี้ใครที่ต้องการจะกู้หนี้ยืมสินใครที่ดำเนินเอกสารเกี่ยวกับทางธนาคารการบัญชีต่างๆอาจจะมีเกณฑ์ล่าช้าเกิดขึ้นสมมุติว่าคุณส่งเรื่องกับธนาคารไปแล้วสักระยะหนึ่งเอ๊ะทำไมไม่ส่งข่าวกลับมาเลยเป็นยังไงบ้างอนุมัติหรือไม่อนุมัติกู้ได้หรือไม่ได้นะคะมีความล่าช้าเข้ามาใจเย็นๆสักหน่อยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในระยะนี้นะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขการเงินการธนาคารทำงานเกี่ยวกับเอกสารมีเกณฑ์ผิดพลาดบ่อยนะผิดพลาดในเรื่องของการทำบัญชีตัวเลขไม่ตรงกันโอนเงินผิดทอนเงินผิดหรือว่าเอกสารไม่ราบรื่นไม่เรียบร้อยติดขัดมีความล่าช้าอะไรก็ว่ากันไปนะคะจะต้องดูให้ดีอะสำหรับชาวพฤษภนะคะระยะนี้เนี่ยย้ำแล้วย้ำอีกเนาะคุณต้องนึกเลยความใจเย็นเนี่ยจะต้องมากขึ้นนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภคะไม่พอเท่านั้นในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะทะเลาะกับคนรอบตัวด้วยหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนกับคุณไม่ได้เลยนะคะบางทีเนี่ยตอนเช้าอารมณ์ดีตกเที่ยงมาอารมณ์บูดนะคะต่อพอเที่ยงอารมณ์บูดไม่นานผ่านไปชั่วโมงนึงอารมณ์ดีแล้วนี่อย่างเงี้ยนะคะคือเอาแน่เอานอนไม่ได้ช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนนะไม่เหมาะที่จะรับปากใครนะคะช่วงนี้ชาวพฤษภอย่ารับปากคนอื่นนะถ้าไม่มั่นใจว่าจะทำสิ่งนั้นได้หรือเปล่าอย่ารับปากใครอย่าใช้คำพูดค้ำประกันอะไรคำพูดที่เป็นลักษณะที่ว่าถ้าทำไม่ได้นะเดี๋ยวพี่จัดการเองทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรนะคะนี่ขอเตือนชาวพฤษภไว้ก่อนเนาะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระพุธที่จะทำการโคจรยกย้าย ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะดาวพระพุธโคจรยกย้ายในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นปรเกษตรนะคะซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะเข้มแข็งนะต้องบอกกันตามตรงเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะอ่อนแรงอ่อนกำลังเลยทีเดียวค่ะแต่การที่ดาวพระพุธโคจรยกย้ายในครั้งนี้ก็มีลัคนาราศีที่ได้รับอิทธิพลบวกอย่างมากจะส่งผลในด้านการเงินการทองและส่งผลให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นค่ะเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ และก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณด้วยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีพิจิก นั่นก็คือออกจากเรือนอริเข้ามาอยู่ที่ราศีธนู นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาค่ะ การโคจรยกย้ายของดาวพระพุธในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นปรเกษตร ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะเข้มแข็ง ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะคะ ก็ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ แต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้รับอิทธิพลดีๆจากดาวพระพุธอย่างแน่นอน เพราะก่อนหน้านี้ดาวพระพุธอยู่ในเรือนอริดาวประจำตัวอยู่ในเรือนอริ คุณทำอะไรอาจจะไม่ราบรื่น มีเกณฑ์ติดขัดนะคะ แต่พอดาวประจำตัวย้ายมาอยู่ในเรือนปัตตนิ การพูด การเจรจาการสื่อสารจะมีเกณฑ์คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ การทำสัญญา การดีลงาน การพบปะ การติดต่อกับผู้คนก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ในระยะนี้ชาวลัคนาราศีมิถุน จะสามารถแก้ไขปัญหาเก่าๆได้ดีขึ้นนะคะ เรื่องเก่าใดๆที่มันเคยเป็นปัญหา เคยสร้างความหงุดหงิดรำคาญใจให้กับคุณ ระยะนี้คุณก็จะมีสติปัญญา มีไหวพริบในการจัดการปัญหาได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงการเงินการทองก็จะมีเกณฑ์คล่องตัวมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ยังโสดอยู่ ในจังหวะนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์ที่จะได้เรียนรู้กับใครใหม่กับคนใหม่ๆนะคะ ได้เริ่มเปิดใจหรือมีคนดีๆเข้ามาในจังหวะนี้ก็เป็นไปได้นะ หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาผ่านทางเรื่องของการงาน ผ่านทางเรื่องของการเรียนก็ได้ เขาอาจจะเอางานมาอ้าง เอาเรื่องเรียนมาอ้าง เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดคุณ เพื่อที่จะได้เจอคุณ ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะในจังหวะที่ดาวพระพุธเล็งลัคนาราศีเกิดมาอยู่ในเรือนปัตตนิแบบนี้เนี่ยโอ้โหเป็นจังหวะที่คุณและคู่จะมีกิจกรรมทำร่วมกันมากยิ่งขึ้นนะบางคนวางแผนในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถวางแผนลงทุนธุรกิจร่วมกันเดินทางไกลด้วยกันท่องเที่ยวด้วยกันจังหวะนี้ดีมากๆถ้าไม่ได้มองในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ถ้ามองในแง่มุมของการทำงานหรือการทำธุรกิจระยะนี้ปากเป็นเอกมากเลยนะคะปากจะนำโชคนำลาภให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นอย่างดีคุณคุยงานเจรจางานดีลงานกับใครก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก่อนหน้านี้ที่ดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนอริซึ่งเป็นเรือนของอุปสรรคนั้นจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนมีศัตรูเยอะค่ะมีอุปสรรคเยอะมีเรื่องจุกจิกใจคนรอบข้างทำให้คุณทุกข์ใจบางคนนะคะก็จะมีในเรื่องของคดีความด้วยนะหรืออาจจะมีปัญหากับญาติพี่น้องมีปัญหากับคนในครอบครัวมีเรื่องอุบัติเหตุมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถนะคะคือที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาหลายอย่างนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนพอดาวพระพุธดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างก็จะโล่งโปร่งมากยิ่งขึ้นดาวประจำตัวพ้นจากเรือนร้ายแล้วมันย่อมส่งผลดีแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปนะคะยิ่งดาวพระพฤหัสตอนนี้ทำมุมโยกหลังกับลัคนาด้วยจะมีเกณฑ์ส่งเสริมกันดีมากๆราหูก็ออกไปแล้วก็นับว่าเป็นจังหวะที่ดีต่อชาวลัคนาราศีมิถุนมากๆเลยทีเดียว สมัยอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมุ่งมั่นพัฒนาเดินหน้านะคะระยะนี้ไม่ควรที่จะงอมืองอเท้าไม่ควรที่จะขี้เกียจนะต้องลุยต้องสู้ต้องไปข้างหน้าอะไรที่คุณเคยคิดเคยวางแผนอยากจะเริ่มลงมือทำแล้วคุณยังหาจังหวะไม่ได้ยังไม่ได้ลงมือสักทีจังหวะนี้เหมาะมากๆนะคะ แล้วอะไรที่คุณอยากจะได้มาเป็นชิ้นเป็นอันหลักทรัพย์นะในเรื่องของรถในเรื่องของบ้านคอนโดนะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะกู้ได้กู้ผ่านด้วยดาวพันธุมาอยู่ในเรือนปัตตนิการทำหนังสือสัญญงสัญญาเงื่อนไขการกู้เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการกู้ต่างๆมันก็มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นไปได้ด้วยดีก่อนหน้านี้อาจจะเคยยื่นแล้วอาจจะไม่ผ่านหรือมีเกณฑ์ที่จะติดขัดหรือเกิดความล่าช้าอะไรบางอย่างแต่ในจังหวะนี้ราบรื่นเลยนะคะเพราะดาวพระพุธเองก็เป็นดาวตัวแทนเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารคำพูดคำจานะดาวพระพุธเป็นตัวแทนของการแสดงออกแล้วก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับไหวพริบสติปัญญาด้วยนั่นเองค่ะแต่ดาวพระพุธอย่างที่ทราบกันดีว่าโคจรเป็นประเกษตรมีความไม่มั่นคงมีความไม่แน่นอนมีความไม่สมบูรณ์อยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนก็ต้องระมัดระวังด้วยอย่าไว้วางใจใครมากจนเกินไป จะเซ็นอะไรก็ต้องอ่านรายละเอียดให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะไม่ใช่ว่าโอ้ดาวพระพุธเรามาอยู่ในเรือนดีแล้วเซ็นเลยไม่ต้องอ่านเลยแบบนี้มันก็ไม่ได้นะคะก็ยังมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกงอยู่ถ้าคุณรอบคอบถ้าคุณระมัดระวังปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นดังนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนระยะนี้นะไม่ควรไว้ใจใครมากจนเกินไปประการที่หนึ่งประการที่สองไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินประการที่สามอย่าเชื่อมั่นในคำพูดหรือคำมั่นสัญญาของคนอื่นมากเกินไปเขาอาจจะมีการเลื่อนหรือไม่ได้ทำตามคำที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เราเผื่อใจไว้สักหน่อยถ้าเราได้เผื่อใจไว้แล้วเราจะได้ไม่เจ็บมากนะก็อยากจะเตือนอยากจะบอกกล่าวกันแบบนี้นะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ